สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห เอาแล้ว
ข้าพระดอนคิดถึงเสด็จพ่อสมบดีและนันทยาเมียแรกของข้าเป็นที่สุด
สวยเสร็จในเจ็ดนาทีจริงๆเลยเชียว รอให้พ่อน่ะออกจากบ้านไปตั้งนานแล้วก็ไม่อยากจะไปสักที
นั่งรับบอลด้วย
แหมพี่
จะพระคุณอีเที่ยวนี้ขอให้ไปสักเดือนหนึ่ง
พี่ก็พูดไปไหนดูสิสวยยังอุ้ยสวยที่สุดเลยจ้ะพี่
<laughs> สมความปรารถนา เป็นไง สวยปะ
เออ
สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณแม่น้ำค้างเลย
แต่งตัวสวยทุกวันเลยพี่สาวเราเนี่ยเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
รอคนสวยสักครู่นะ โอเคนะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ เห็นไหม
นี่พี่ น้ำผลไม้ พวกฉันเนี่ยเตรียมไว้พี่นะพร้อมทุกอย่างแล้ว ที่เหลือที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพี่ก็แล้วกันนะ
นี่เป็นสาวเป็นนาง
ทำไมจ๊ะ
พูดอะไรน่าเกลียดจริงเชียว
อ้าว
เป็นสาวเนี่ย ถึงแม้เราเนี่ยจะอยู่บนป่าบนดอย
จ้ะพี่
เป็นพวกกะเหรี่ยงก็จริง
จ้ะ
ฮะ คนเขายิ่งดูถูกอยู่ เราก็เป็นสาวแล้วก็ต้องรักนวลสงวนตัว อย่าให้คนในเมืองเข้ามาดูถูกเราได้
ได้
เก็บอาการไว้บ้าง เห็นผู้ชายแล้วไม่ได้เลยเชียว
แหมพี่ก็
ทำอะไรให้มันเรียบร้อย ดูตัวอย่างพี่
ดูตัวอย่างพี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะจับตาดูอย่างดีเลยจ้ะ
ดูดู โอ้มีค่ะ โอ้มีค่ะ
ต้องปัดอ้อนขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ถวายเป็นของมีค่ะ
นี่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 พี่ โอ้โห
จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ปูนี้เนี่ยยังได้เสียงสองอีก เดี๋ยวบอกให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
อะไรนะพี่ไม่ได้
มึงพูดแค่ปานกูก็ทำใจไม่ได้อยู่แล้วเสือบอกปูน
หนูล้อเล่นจ้ะ
หืมไม่ต้องเลย
ทำไมจ๊ะ
น้อยใจแล้วเนี่ย
เอามานี่ของอ่ะ เดี๋ยวจัดการเอง
ฉันรอข้างนอกนะพี่นะ
จริงจ้ะ
อยู่เฉยๆ
จ้า
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นโครมครามอะไรมึงไม่ต้องตกใจ
ทำไมพี่
ทำไมจ๊ะ
กูตกไปถุน มึงดูบันไดสิล่ะ
เดินระวังระวังหน่อยสิ
ตัดสินใจแล้ว กะว่าลาวงการไปแล้วค่ะ ว่าจะไม่ให้ลาได้ยังไงล่ะ ก็ดูสิ เวทีศรราม ถ้าอย่างนี้ ถ้าอยากจะให้รับเชิญบ่อยๆ มึงต้องทำบันไดเลื่อนให้กูแล้วล่ะ และมีปนัดดาอีกคน มึงนึกดูเธอถ้าล่วงลงมาเนี่ยหมอที่ไหนจะรับอีก ถ้าเข้าโรงพยาบาลเที่ยวนี้เที่ยวที่สองก็ไม่ต้องแล้ว
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวหนูหามส่งโรงพยาบาลเอง
จริงจ้ะ
พลดอนเด็กค่ะ
ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
มี แฟนคลับมาขอจับมือด้วย
อืม
ศรรามก็มีแควนแล้วเหรอ
ตายเลยสิ
แฟนคลับ
ให้หรือขายคะน่ะ อ๋อขาย <coughs> พอดีหนูทานข้าวโพดไม่ได้ค่ะ อ่ะอ่ะยัง
เอามาให้
ใครยังชั่วค่ะเด็กที่บ้านนี่ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะแม่ ฮะอุ้ยตายแล้วแม่คุณเหรอคะ อุ้ยตายแล้ว อุ้ย
ตายแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ค่ะซินเจียยุอีซิลิวัวชัยค่ะ เฮงๆค่ะ สวยเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ค่ะ องค์พลดอนไหมคะ หม่อมฉันว่าเด็กข้างล่างเธอไหมคะ
ขึ้นไม่ไหวซะแล้ว
เห็นเมียมนรัก ชักหิวนม
หิวจริงป่ะ บึ้มทุกจุด อืม
บึ้มถึงจุดนะเวลาจะลุกนี่ต้องให้คนช่วยดึงช่วยล้าง
กระโปรงมันตึงเพคะ อืมองค์พระดอนเพคะ
ว่าไงปรเตียง
อืม อืมเรียกปอละเตียงเต็มชื่อมันยาก เรียกชื่อเล่นก็ได้ชื่อเรียกเรียกแบบกันเองกันเองนะเพคะ เรียก
ให้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
เรียกน้องปออ่ะ
น้องปอ
อย่าต่อเป็นปอเต็กตึงไม่ได้นะเพคะ ปอละเตียงเพคะ
มาหาดาวพลาดอนวันนี้นะมีอะไรหรือเปล่า
ก็บอกฉันน่ะเห็นพระองค์น่ะเศร้าโศกเสียใจ ผมฉันก็เป็นห่วง แล้วตั้งแต่เช้าเนี่ย พระองค์เหวยอะไรบ้างหรือยังเพคะ เหวยของหนักหรือยัง
วันนี้เนี่ยดาวพลาดอนยังไม่ได้เสวยอะไรเลย
ยังไม่ได้เหวยอะไรเลย แล้วอยากจะเหวยของหวานบ้างหรือเปล่าเลยเพคะ ถ้าไม่เหวยกับข้าวของข้าว เหวยของหวานก็ได้นะเพคะ
รุ่นนี้จะหวานอยู่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่หิวเลยเพคะมีข้าวโพดด้วย
ปรเตียง ไปปรเตียงเนี่ยต้องเบาหวานบ้างนะรู้ไหม
ไม่ตายแล้ว <laughs> เบาไม่ได้หรอก ก็คนมันหวานเวอร์ <laughs> หลักฐานมันทนโทษไหมคะ
ไม่ หมายถึงว่าต้องไปเช็คเบาหวานบ้างนะรู้ไหม
อืมไม่แค่จอจอยังไม่มา <laughs>
เราพระดอนเนี่ยเกรงใจเหลือเกินทุกวันนี้เนี่ยปรเตียง
นี่
ต้องคอยหาข้าวหาน้ำมาให้กับเราพระดอนเราเกรงใจมากๆเลยใช้ทุกวันแบบนี้เนี่ย
อืม ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
กลัวว่าจะบาปนะสิ
อืม ทำไมจะต้องบาปด้วยเลยเพคะ ไม่บาปหรอกเขาเต็มใจทำให้ตัวเอง ไม่บาปหรอก
ขอบใจมากนะ
เสวยข้าวโพดไหม เดี๋ยวจะแกะเดี๋ยวจะแกะข้าวโพดให้ หรืออยากเหวยนมเอ่อเล็กตึกซอยไหมเพคะ
โอ้วันอายุสิบเจ็ดเลย
เล็กเล็กตึกซอยอ่ะ
มาเป็นลิตรเชียวนะ คงจะกินไม่หมดนะ
อืมแหมไม่เป็นไรเราเพคะนมยังไม่หมดอายุ
ไม่รู้จะเชื่อได้ไหม
อืมเรียกได้รับรอง
จะถามเจ้าของเก่าว่าหมดอายุยังก็ไปซะก่อนแล้ว
อย่าพูดถึงไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มีบุญไหมคะ เขารีบไปซะก่อนเลยไม่ได้เหวยของหวาน อีตอนอยู่ก็ไม่ค่อยได้เหวยอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราขอดื่มน้ำก่อนก็แล้วกัน
ได้ไหมคะ
ขอบใจมากเลยนะ
เดี๋ยวให้น้องๆน่ะจัดสำรับไว้แล้วเดี๋ยวจะจัดสำรับมาให้พระองค์เสวยเลยได้ไหมคะเหวยน้ำก่อน
ได้ ขอบใจมากนะ
ไหมคะอ่ะหนูอ่ะเดี๋ยวเตรียมนะกับข้าวจ้ะพี่
ได้จ้ะ
และแล้ว
สำหรับเดี๋ยวรีบเข้าไปเตรียมเลยนะจ๊ะ
สายตาของพระองค์ก็มองเห็นเงาใบหน้าอยู่ในขันน้ำ
เมื่อสายฟ้าผ่าพางลงกลางใจ
ต้องคิดอะไรกับเราบ้างอะ
ดูหรือดูทำนายไอ้กฤษดา กูจะฆ่ามึงให้ตายขอตามล่าไอ้กฤษดาต้องย่อยยับไปกับมือไม่จริงไม่จริง
ว้ายไม่ตายแล้ว
ไอ้กฤษดา
เป็นอะไรเลยไหมคะ
มึงทำให้หน้ากูต้องมีรอยแผลเป็น
เกิดอะไรล่ะ
พวกมึงไอ้กฤษดามึงคิดจะฆ่ากูไอ้น้องชั่วมันจะอยู่เลย
อะไร
ไอ้กฤษดา
เป็นราชบุตรกฤษดาไปหมด
ตั้งสติก่อนพี่ค่ะ
ตัว
พี่ปรเตียงพี่ของเก้ากระหม่อมเอง
นี่พี่โปรเตียงเองไหม
ไอ้หนูเป็นไงบ้างลูก
พี่เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูกไอ้หนู
ทรงตั้งสติก่อนเถิดเพคะ
เฮ้ย เฮ้ยยังมีเด็ดจะได้มีผัวอะไรจะตายห่าซะแล้ว โอ้ย
ขอโทษนะปรเตียง เมื่อยามที่เราได้เห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้า มันทำให้เกิดความแค้นในใจ นึกถึงสิ่งที่ไอ้น้องชั่วกฤษดาทำกับเราเอาไว้ จึงทำให้เราขาดสติ คิดที่จะทำร้ายเจ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะปรเตียง
เพคะเพคะ
เราขอโทษ
เพคะ ใจดีแล้วนะเพคะ
เราขอโทษ
ใจแอแอไว้นะเพคะ ผมฉันจะหนีก็คงหนีไม่ทันหรอกเพคะ
ทรงได้โปรดพระองค์ท่าน อย่าได้ทรงทำร้ายลูกสาวเกล้ากระหม่อมเลย
ใช่ไหมครับ
แค่นี้ก็รอแต่แอดจะเป็นจะตายเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยพระองค์ท่าน
พ่อแกก็ไม่ต้องชมฉันมากหรอก
ทรงได้โปรดกับพระเจ้าพระองค์ท่าน บาดแผลที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของพระองค์ในตอนนี้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศรีนุโร บาดแผลของพระองค์ยังเล็กน้อยกว่านะพระเจ้าค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
จากนี้เป็นต้นไป พระองค์ต้องฟัง และตั้งสติให้ดี เพราะศรีนุโร เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องด้วยกษัตริย์ทรงบดินทร์ ทรงสิ้นสวรรคต องค์กฤษดา
เสด็จพ่อ
เลยสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจอมประมุขของศรีนุโร ส่วน
แล้วนันทยาเมียข้า
ส่วนนันทยา
นางเป็นยังไงบ้าง
กลายเป็นพระมเหสีขององค์กฤษดาไปแล้วพระเจ้าค่ะ
นันทยา เป็นเมียกฤษดาอย่างนั้นเหรอ นันทยา ไม่จริง
เมื่อรู้ความจริง
ไม่จริง
ก็สร้างความเสียใจ
หนูดูแลพระองค์ท่านด้วยลูก
ราชบุตรพระดอน
จากนี้ไปพระองค์จะไปไหนไม่ได้แล้ว อยู่เสียที่ดงกระเหลี่ยงนี่แหละ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตพระองค์เองนะพระเจ้าค่ะ
ใช่พี่ครับฝ่าพระบาท
จริงเลยเพคะ เชื่อพวกเราเธอเพคะ พระองค์นะยังมีมิตรที่ดี ในเมื่ออยู่ที่ในเมืองไม่ได้ ก็อยู่สิที่ดงกระเหลี่ยง พวกเราที่เนี่ยถึงแม้จะเป็นคนยากคนจน แต่ก็ไม่แรงน้ำใจ เราเต็มใจและยินดีที่ใช่พระองค์นะประทับอยู่ที่นี่
พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวปอทำเอง
จะไปเพราะปอนี่แหละ
จะทำไหวหรือเปล่า
และขอบใจในความหวังดีของท่านทุกคนมาก ที่ช่วยเหลือเราพลดอนเอาไว้
ฝ่าพระบาท
แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ที่นี่ต่อไป มันก็คงไม่ช่วยอะไรดีขึ้น เราอยากจะรู้นะ ว่าเพราะอะไรทำไมเสด็จพ่อจึงสิ้นสวรรคต เราไม่เชื่อว่าเสด็จพ่อทรงบดินทร์ จะสละบัลลังก์หลวง ให้กับไอ้กฤษดา เราก็อยากจะรู้ ว่าเพราะอะไรทำไมนันทยาเมียรักของข้า นางจึงยอม ไปเป็นเมียของไอ้กฤษดา เราจะกลับไปที่ศรีดุโล
จะกลับไป
เพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จะกลับไปทำไมแล้วไปคะ
แต่ว่าเราแก้แค้นกฤษดาได้แล้ว เราจะกลับมาที่ดงกะเหรี่ยงมาหาพวกท่านทุกคน
ทรงได้โปรดกับพระเจ้าค่ะ ถ้าเราไปในตอนนี้ จะเปรียบเสมือนเป็นแมลงเม่าที่บินเข้าสู่กองไฟ สิทธิ์ขาดอำนาจอยู่ที่องค์กฤษดา
ใช่ไหมครับ
อันตรายถึงชีวิตพระองค์ท่าน
จะไปแล้ว
อยู่ด้วยกันที่นี่เถิดพระเจ้าค่ะ
อย่าไปเลยพี่ครับฝ่าบาท
อันตรายทั้งนั้น อยู่กับพวกเราที่นี่เถอะนะเพคะ
ไม่เป็นไรปลาเตียง ไม่ต้องห่วงเรา เราจะกลับไปที่สุรุโล เราเชื่อว่า เราจะต้องได้รู้ความจริงอย่างแน่นอน
อืม
ส่วนเราขออวยพรให้ปลาเตียงเนี่ย
อืม
มีผัวไวๆนะ
ไม่หวงหรอกพระองค์
พูดจริงเปล่า พูดเองนะ
แต่ก่อนที่จะไปเรียน ท่านนายกที่นี่เขาใจดีเดี๋ยวจะร้องอวยพรให้เขาสักหน่อย
แน่อย่าบอกนะว่าจะยกปอให้ท่านนายกนะ
ต้องถามว่าท่านนายกยกปอไหวหรือเปล่า
นายกมีรถยกหรือเปล่า
อื ม
ตำแหน่งท่าน
ตัวเองเนี่ย บูลลี่เขาเรื่อยเลย
แม่วัยรุ่นซะด้วย
ถ้าอย่างนั้นหากแม้ว่า เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับมาหาพวกท่านทุกคนที่ดงกะเหรี่ยง
พระเจ้าพระองค์ท่าน
ไม่ต้องห่วงเรากัน
ขอพระองค์ปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
ดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ
โอ้